การหายใจเฮือกสุดท้ายของลูกชายคนโตครับ ก่อนที่เขาจะจากไป เราก็ดูแลเขามา 18 ปี ปี 2024 หรือ 2567 เป็นปีที่เขาจะก้าวเข้าอายุ 19 ปีครับ แต่เขาก็ไปไม่ถึงเต็มอายุ 19 ปี สรุปแล้วดอนเมืองก็อายุ 18 ปีเต็มครับ
แต่ว่าเขาเกิดตอนคริสต์มาสป่ะ
ใช่ เราตั้งให้เขา แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาน่าจะเกิดก่อนด้วย
อืม
แต่แค่คิดว่าเขาน่าจะเกิดตอนคริสต์มาส เป็นการหายใจ เขาพยายามหายใจครับ พยายามแบบ ผมก็ป้อนน้ำผสมน้ำเกลือด้วยอะไรด้วย เพราะว่าเขาไม่สามารถทานอาหารได้ พอให้อาหารเปียกก็ท้องเสีย เขาอายุแก่ด้วยครับ อยู่กันมานอนกันมานอนบนเตียง เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ ตั้งแต่อยู่บ้าน ที่เป็นแบบบ้านทาวน์โฮมเก่าๆสมัยก่อน ย้ายไปย้ายมา และสุดท้ายก็ ดูแลเขาจนถึงอายุ 18 ปีครับ รักเหมือนลูกเลย อยากเก็บบรรยากาศเฮือกสุดท้าย เขาก็พยายามสู้ครับ พยายามจะหายใจ หลับให้สบายนะลูกนะ ชาติหน้ามาเกิดมาเจอกันใหม่นะครับ ดอนเมืองครับ รักเสมอนะลูก